สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้นะผมจะพามาทดสอบปืน M4A1 นะครับจากค่ายจินกง Golden Eagle ในคลิปนี้มี 2 ตัวนะครับเพื่อนๆครับ มี ตัว F6604 และ FB6604 อ้าวสองรุ่นนี้ยังไง นะครับ หน้าตาเหมือนกันทั้ง 2 ตัวนะครับ รหัส FB จะเป็นบอดี้โลหะ บอดี้โลหะคืออลูมิเนียมบนล่างนะครับ upper กับ lower ส่วน F6604 เป็นบอดี้ ABS พลาสติกนะครับ เจ้า 2 ตัวนี้ทำรีวิวเดียวกันเลยก็ได้กันนะครับ เพราะว่า มันต่างกันแค่บอดี้แล้วก็มีติดเฟสจากโรงงานมาต่างกัน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ในกล่อง บอดี้โลหะนะครับ ตัวแพงกว่านะ ราคาอยู่ที่ 5,500 นะครับ 5,500 ได้อะไรมาบ้าง มาดูกันก่อนนะครับ อันดับแรกเอาปืนออกมาให้ดูก่อน ตัวปืนคือตัวนี้ นะครับ ข้างในกล่องจะมีแม็กมาให้1ตัว เสียบเข้าไปก่อนนะครับ จุก safety 1ชิ้น ราคา 5,500 นะ หม้อแปลง 1 ตัว แบตเตอรี่มีไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อ 1 ตัว นะครับ ลูกกระสุนทดสอบประมาณ 200 นัด ปีกผีเสื้อปั่นแม็กนะ1ชิ้น คู่มือ ในกล่องหมดแล้วนะครับลืมไป มีแส้ทำความสะอาดลำกล้องมาให้อีก1ชิ้น ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ หมดแล้วนะ ขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับ ตัวต่อไป ตัวบอดี้พลาสติก ABS ราคานะครับ ตัวนี้ถูกกว่าเยอะเลยนะครับ ราคา 4,900 บาทนะครับ ภายในกล่องบรรจุภัณฑ์มาเหมือนกันหมดทุกอย่าง นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,900 บาท อันดับแรกตัวปืน นะครับ จุก safety คู่มือ แบตเตอรี่ นิแคสเมียมนะครับ 8.4 โวลต์ แมกกาซีน เหมือนกันนะ หม้อแปลง แบตเตอรี่กับหม้อแปลงเหมือนกันนะครับ กระสุนทดสอบ ปีกผีเสื้อปั่นแม็ก แส้ล้างทำความสะอาดลำกล้อง และ ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะครับโอเค เอาลงก่อน ปึ๊บมาดูนะครับ ใกล้ๆสำหรับตัวปืน2ตัวนี้เอาทำคลิปวิดีโอเดียวกันเลยนะครับ จะได้ ทราบในเรื่องของข้อมูลว่ามันต่างกันเรื่องของน้ำหนักด้วย แต่ความยาวอะไรเหมือนกันหมดนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะเพื่อนสังเกตดู อุปกรณ์ที่โรงงานเขาให้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกันตรงบอดี้อย่างที่ผมบอก และสีของ body เจ้า2ตัวนี้ดูดีๆนะครับ เทียบกัน เห็นไหม สีของ body ถ้าดูดีๆนะครับมันสีดำเหมือนกันเลยแต่ถ้าเป็น body โลหะจะพิมพ์ลายร่องลึกนะครับเลเซอร์ลงไปที่เนื้องาน เป็นโลโก้โค้นะครับเหมือนกันถ้าเป็นตัว body พลาสติกก็จะปั๊มตัวหนังสือ นูนสีขาวขึ้นมาเป็นเลเซอร์มาครับแค่นี้เองและต่างกันตรง body ครับ upper lower นะครับชิ้นบนชิ้นล่างตัวนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมด ภายในตัวนี้เป็นเกียร์8ตัวนี้เป็นเกียร์7นะครับคือไม่ใช่ว่า7มิลกับ8มิลคือความหนานะบูทครับร่องของบูทร่องของบูทนะครับ ร่องของบูทแล้วก็ ตัวภายในตัวนี้เป็นหัวท้ายแบริ่งเหมือนกันหัวท้ายแบริ่งเหมือนกันอันนี้ลูกสูบฟันพลาสติกอันนี้ลูกสูบฟันเหล็ก นะครับต่างกันแค่นี้ราคาก็ 4,900 นะครับกับราคา 5,500 บาทสำหรับ body โลหะ 4,900 กับ 5,500 ต่างกัน600 บาทครับเพื่อนๆครับ ได้อุปกรณ์มาเหมือนกันชุดพร้อมเล่นจากโรงงาน แต่ต้องซื้อลูกกระสุนเพิ่มนะฮะเพราะลูกกระสุนให้มาน้อยมากคือเพื่อนๆจ่ายราคา 5,500 เนี่ยเล่นได้เลย นะครับ จะมีค่าขนส่งอยู่ประมาณ250 บาท ทั้งคู่เนี่ยราคาค่าขนส่งเท่ากันนะครับเท่ากัน ควรจะมีลูกกระสุนติดไปสักถุงหนึ่ง250 บาท 4,000 นัดลูกแท้นะย้ำว่าลูกแท้นะครับ 4,000 นัดค่าขนส่งเคอรี่อยู่ประมาณ330 บาทผมคิดแค่250 บาท 5,500 บวก500 เท่ากับชุด 6,000 พร้อมเล่นรวมส่งอันนี้คือ step แรกนะ step แรก ตัวนี้ 4,900 บวกเข้าไปอีก500นะครับจะตกอยู่ที่ 5,400 บาท ชุดพร้อมเล่นรวมส่งคือ step แรกของเดิมจากโรงงานทีนี้ใครอยากมันขึ้นมันขึ้นความหมายคือยิงแล้วสนุกขึ้นเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้มัน 8.4 โวลต์นะครับผมแนะนำใช้แบตเตอรี่ตัวนี้เอาเป็นแบตราคาเริ่มต้นนะ นิแคสเมียม 15C 1100 แบต LiPo นั่นเองครับลิเธียมโพลิเมอร์แล้วก็ตัวชาร์จ balance cell ตัวนี้400ตัวนี้650จะเป็น 1,050 บาทผมคิดแค่ 1,000 บาทนะครับผมคิดแค่ 1,000 บาท ก็จะเป็นชุดแบบนี้ เพิ่มเข้าไป เอาง่ายๆเพื่อนๆเพิ่มเข้าไปอีก1,000ก็ ตัวนี้1,000บวกเข้าไปในราคาเมื่อกี้นะครับตัว body โลหะบวกเข้าไปอีก1,000จากราคา 6,000 บวกเข้าไปอีก1,000ก็เป็นชุด 7,000 พร้อมเล่นรวมส่งได้แบตลิเธียมโพลิเมอร์ตัวนี้นะตัวนี้ จาก 5,600 บวกเข้าไปอีก 1,000 ก็จะเป็น 6,600 บาทชุดพร้อมเล่นรวมส่งถ้าเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ชุดนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ วิธีการเล่นเดี๋ยวผม ใส่แบตเตอรี่ให้ดูอันดับแรกเรามาดูวิธีการชาร์จก่อนถ้าเป็นแบตเดิมนะครับถ้าเพื่อนเอาแบตเดิมจากโรงงานไปเล่น สิ่งที่ จะต้องทำอันดับแรกเวลาของถึงก็เอาไปเสียบชาร์จแบตก่อน เวลาเสียบหม้อแปลงเข้าไปไฟจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เมื่อใดที่เพื่อนๆต่อ สายชาร์จกับตัวแบตเตอรี่เข้ามาแบบนี้ ไฟจะขึ้นแบบนี้ สีแดงแบบนี้ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งบอดี้โลหะและบอดี้พลาสติกนะครับ แบบเดียวกันหม้อแปลงแบบเดียวกัน เวลาชาร์จก็ตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเอาออกนะครับ เต็มนะอย่าชาร์จข้ามคืนนะฮะ แบตเตอรี่เสียได้นะ นี่คือของแถมจากโรงงาน แบตเดิมจากโรงงานทั้งคู่เนี่ย เพื่อสังเกตดูถ้าเป็นบอดี้โลหะนะ แบตเป็นแบตนิกแคดเมียมกันนะครับ แต่บอดี้โลหะโวลต์มันจะสูงกว่าจะเป็น 9.6 โวลต์ ถ้าเป็นบอดี้พลาสติกตัวนี้แบตมันจะเป็น 8.4 โวลต์ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย แบตมันเหมือนกันแต่พอเอามาเรียงดู แบตเตอรี่ตัวนี้ ได้แบต ก้อนเนี้ยขึ้นมาเพิ่มอีกก้อนหนึ่ง ก็คือบอดี้ โลหะเนี่ยจะได้แบตที่ มันจะยาวกว่าเนาะ2 4 6 6 ก้อนนะฮะ6ก้อน2 4 6 6 ก้อนอยู่ในนี้ อันนี้จะเป็นแบต7ก้อนนะครับ แบต7ก้อนแบต5ก้อนไม่ใช่6ก้อนขออภัย คืออันนี้ เดิมๆจากโรงงานมา แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นแบตเดิมนะครับ แบตเดิมที่เวลายิงแล้ว rate จะอยู่ประมาณสัก10บอล11บอล1วินาทีออก10บอล11บอลแต่ถ้าเกิดเราใช้แบตลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ย1วินาทีเนี่ย กดไกล1วินาทีเนี่ยจะออกอยู่ประมาณ15บอลนะครับ เดี๋ยวเราทดลองให้ดูอ่ะ อันนี้คือแบตเดิมชาร์จอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าไฟเต็มไม่ตัดนะ ย้ำว่าไม่ตัดนะ ไฟสีแดงจะขึ้นอย่างนี้อยู่ตลอดอ่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆซื้อแบตลิเธียมโพลิเมอร์ มาเราต่อปลั๊กให้กับกล่อง แล้วเราเสียบไฟ ชุบเข้ามาแบบนี้ ไอ้กล่องมันจะกระพริบแบบนี้เรื่องปกตินะ เช็คว่าไฟเข้าอ่ะพอเวลาเราชาร์จแบตเราเสียบเข้าไปจึ๊บนี่ ไฟสีแดงจะขึ้นแบบนี้นะครับ อยู่ประมาณสักชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเต็มนะครับ เต็ม ถ้าเต็มมันจะขึ้นสีเขียวบอกนะ อันนี้มันจะขึ้นสีเขียวบอก ตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่จะเป็นสีแดงทั้ง3เม็ด ถ้ามันเต็มสมมติว่าตรงกลางเซลล์ที่2เนี่ยขึ้นสีเขียว แสดงว่าเซลล์ที่2มันเต็ม เพราะในแบตเตอรี่ตัวนี้มีแผงเซลล์อยู่3เซลล์ แบตที่2นะครับ เซลล์ที่2ถ้ามันเต็มมันจะขึ้นสีเขียว เพื่อนๆควรจะให้มาเรียงเป็นสีเขียว3เม็ดตรงนี้นะ แล้วค่อยเอาออกไปเล่นนะครับ ถามว่าเอ้ยถ้ามันเต็มแค่สีเขียวดวงที่2แล้วผมอยากเล่นจะทำไง ก็ดึงออกไปเล่นได้เลยครับ ข้อควรระวังอย่างเดียวคือห้ามให้แบตหมด แบตเตอรี่ตัวนี้นะห้ามให้หมดนะ อ่อนได้แต่ต้องรีบชาร์จนะครับ ถ้าสมมติเราไปเล่นสนามแล้วแบตมันอ่อน แล้วเราเปลี่ยนแบตสำรองเข้าไปใช้ เรากลับมาบ้านเราควรจะรีบชาร์จทันทีนะครับ ถ้าทิ้งข้ามคืนไว้หรือว่าข้ามอาทิตย์ไว้แล้วกลับมาชาร์จอีกทีหนึ่งแบตอาจจะชาร์จไม่เข้านะ ข้อควรระวังอย่างเดียวคือแบตลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยห้ามให้หมดนะครับ ไฟอ่อนได้แต่ห้ามให้หมดอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะต่อไป เรามาดูน้ำหนักของเจ้าทั้งสองตัวนี้นะครับ มันมีหูหิ้วให้ หิ้วหูได้เลย เอาตัว F6604 Body Plastic ก่อนนะครับ น้ำหนักคือ 2712 นี่คือน้ำหนักของบอดี้ พลาสติก ABS ตัวต่อไป บอดี้โลหะ จะหนักขึ้นมานิดนึงนะครับ 27 จะกลายเป็น 2851 2851 2712 กับ 2851 หนักขึ้นมาอีกประมาณสัก 2 ขีดประมาณนี้ นะครับอ่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้ ผมจะวัดความยาวเทียบให้ชมอีกครั้งหนึ่ง นะฮะสำหรับปืน 2 ตัวนี้ ความยาวของตัวปืน นะความยาวของตัวปืนตลับเมตรมา เผื่อใครไปหาซื้อกระเป๋าหรือว่าหาซื้อกล่องใส่ นี่นะครับ ความยาวตัวปืนอยู่ที่ประมาณ 30 นิ้วหรือ 77 เซนติเมตรนะครับ 77 เซนติเมตร สังเกตดูไหมครับ 77 เซนเหมือนกันนะครับ 30 คือขนาดทุกอย่างเท่ากันหมดอ่ะท้ายปรับได้ 5 ระดับนะครับ กดตรงนี้นะ เวลาปรับท้ายกดตรงนี้แล้วเลื่อนระดับที่ 1 ตรงนี้นะ1นะ 2 3 4 5 นะครับ 5 ระดับนะครับ ท้ายปรับยืดปรับได้ 5 ระดับ ถ้าต้องการถอดท้ายออก ดึงตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เรา บีบใช่ไหมเราบีบแล้วเลื่อนใช่ไหมเลื่อนตามระดับ บีบแล้วเลื่อนตามระดับที่เราชอบ แต่ถ้าเกิดเราต้องการถอดท้ายออกให้ดึงครับ ดึงตรงนี้ ปกติเราบีบ ดันมาจนสุดนะครับ ดึงย้อน ถอดออกแบบนี้ นี่คือการถอดท้าย ทีนี้ที่มันปรับได้ 5 ระดับ มันมีตัวนี้ครับ 1 2 3 4 5 นี่ครับ มันมีอยู่ 6 ช่อง แต่มันสามารถปรับได้ 5 ระดับนะครับ เพราะระดับสุดท้ายเนี่ยมันล็อกลงล็อกปุ๊บมันปรับไม่ได้ เวลาใส่คืน ดึงครับ ดันเข้าไป อ่ะ อันนี้เป็นระดับที่ 1 ก็แล้วกันนะ แล้วเลื่อนมา 2 3 4 5 6 ระดับ อ่ะ 6 ก็ 6 เอ้า 6 รู เรียกงี้ก็แล้วกันนะครับ แต่โดยทั่วไปเวลายิงเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ ปรับมาประมาณตรงกลางหรืออาจจะสุด แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมสุดนะครับ ปรับสุดเมื่อกี้ ผมไปโดนปุ่มปลดแม็กตัวนี้เนาะแม็กก็เลยร่วง อ่ะ เอาใหม่ อันนี้พูดถึงเรื่องการปรับท้ายนะครับ ปรับได้ 6 ระดับนะ ตัวหูหิ้ว เมื่อกี้พูดถึงหูหิ้วนะ หูหิ้วคือตัวนี้เขาเรียกหูหิ้วนะครับ บางคนก็เอาไว้ใช้ถืออย่างนี้ หูหิ้วเนี่ยมันสามารถถอดออกได้นะครับ หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้ เอามือหมุนได้เลยนะครับ หมุนหมุนแล้วยกออกแบบนี้ หูหิ้ว นะโลหะนะครับ ราง 20 มิล เพื่อนๆสามารถเอา red dot เอา scope เอากล้องเล็งมาใส่ได้ นะครับ กล้องเล็งมาใส่ได้ราง 20 มิล ถามว่าถ้าผมไม่ถอดหูหิ้วล่ะ นะครับสำหรับปืน M4A1 ปืนพระเอกตัวนี้นะ ถ้าเราไม่ถอดหูหิ้วเราใส่หูหิ้วกลับเข้ามา ถ้าไม่ถอดหูหิ้วเราจะใส่กล้องได้ไหมนะครับ มันจะมีรางครับ มีรูตรงนี้นะ เราเอารางเขาเรียกว่ารางบนหูหิ้วมาวาง แล้วก็ขันน็อตล็อกตรงนี้ ทีนี้มันก็จะได้รางขึ้นมาตรงนี้ เป็นรางแบบแนวตรงเลยนะ ราง 20 มิลเขาเรียกรางบนหูหิ้ว พอใส่รางบนหูหิ้วเพื่อนๆสามารถเอา red dot หรือเอา scope วางบนหูหิ้วได้ นะครับรางมีขายตัว350อันนี้ชุดแต่งนะ สำหรับประกับกลมของเขาเนี่ยคลาสสิกอยู่แล้วประกับกลมนะครับ ประกับกลมมันจะมีรูตรงนี้มีร่องตรงนี้เราสามารถซื้อรางมาแปะได้นะครับบนล่าง ผมสามารถแปะรางเข้าไปแล้วก็ขันน็อตล็อกตามรูนี้แล้วก็ใส่กิ๊บมือเสริมเพิ่มเติมได้นะครับชุดแต่งเยอะมากปืนรุ่นนี้นะครับเจ้า2ตัวนี้เหมือนกันครับ ถอดหูหิ้วหมุนออกได้เหมือนกันทั้งคู่เลย ก็อย่างที่ผมบอกครับทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเนี่ยถอดออกมาเป็นอย่างนี้ เหมือนกันหมดต่างกันตรงที่ body ครับเพื่อนๆครับ body เท่านั้นนะครับทีนี้ก็เลือกเรื่องราคาได้เลยนะครับจะเอาราคาประหยัดหรือว่าจะเอาราคาที่ จะเอา 5,500 หรือ 4,900 อย่างนี้นะครับส่วนคันล้างคันล้างอยู่นี้นะคันล้างหรือตัว เนี่ยนะตัวดึงนี้นะ เวลาเราเปิด กดเข้าไปก่อนเวลาเปิดก็ดึงอย่างนี้นะครับแผ่นคัดปลอกมันจะเปิด เวลาเราจะปิดตัวนี้นะให้ระวังเขี้ยวตัวนี้นิดนึงนะพับเข้ามาแล้วกดฟังเสียงนะ เห็นไหมครับกดแกลบมันก็จะปิดล็อกถ้าเราจะเปิดแล้วก็ดึงตรงนี้ ถ้าเป็น body โลหะเราจะเห็นเรือน hop ข้างในนี้เป็นสีบรอนซ์หรือสีเงินเงินเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นเรือน hop แบบเต็ม เวลาเรายิงถ้าเกิดลูกมันมุดเราก็ดัน หมุนไปด้านหน้านะครับดันเฟืองหมุนไปทางนี้ทางลำกล้องทางด้านหน้าถ้าเกิดมันเหินเกินไปเราคลายแล้วดันมาทาง ด้านหลังนะครับพันท้ายเนี่ยตัวเฟืองตัวนี้มันหมุนได้เจ้า2ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น body ตัวนี้ พอเราดึงขึ้นมามันจะมีแผ่นคัดปลอกให้ถ้าเป็น body ตัวนี้นะ ถ้าเกิดเราจะปรับ hop เราต้องดึงคันล้างตัวนี้เอามือกดค้างไว้เลยแล้วก็ค่อยหมุนเฟือง เหมือนกันครับเฟืองหมุนเหมือนกันดันไปทางด้านหน้านะครับลูกเหินถ้าเหินมากเกินไปดันไปทางด้านหลังครับลูกมุด อันนี้ประมาณนี้ นะครับแต่ถ้า body พลาสติกจะมีแผ่นคัดปลอกให้เวลาจะปิดก็เหมือนกันครับกด ส่วนปุ่มตัวนี้ทั้ง2ตัวเลยนะครับเนี่ยปุ่มดันลูกเลื่อนตัวนี้ทำมาหลอกนะครับเอาไว้กดเล่นนะสำหรับปืนจริงก็เอาไว้ดันลูกกระสุนดันลูกเลื่อนนะครับเช็คลูกเลื่อนอีกทีนึงอันเนี้ย ทำมาหลอกนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วก็ตัว ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้ นี่ครับกด ครับประมาณนี้ส่วนตรงนี้ ตัว แขวนลูกเลื่อนนะครับหรือโบว์ตัวนี้ทำมาหลอกนะครับทั้งคู่เลย ใช้งานอะไรไม่ได้นะครับใส่มาให้มันครบองค์ประกอบของปืน นะครับ แล้วก็ไอซอง ที่มันแถมมาตอนต้นคลิป ตัวนี้ที่ผมเรียกว่าปีกผีเสื้อ มันจะเอามาอย่างนี้ครับ นี่แล้วก็หมุน ปกติเราเล่นเราก็จะเกลาแบบนี้เดี๋ยวผมเกลาให้ดูนะแล้วก็ในซองปีกผีเสื้อเนี่ยมันจะมีตัวนี้ เขาเรียกตัวปรับศูนย์หน้า นี่ครับ ดูร่องตรงนี้รูนี่ดีนะเขี้ยวมันจะมีนะครับเอามาวางให้ตรงช่องแล้วเราก็เอาไว้หมุนเนี่ยหมุนสูงต่ำหมุนได้นะครับหมุนสูงหรือต่ำปรับศูนย์หน้าให้ตรงกับศูนย์หลัง ศูนย์หลังก็จะมีแบบละเอียด กับแบบหยาบ นะครับ ปรับละเอียดหยาบ แล้วก็ศูนย์หลังปรับได้อีกนะฮะนี่ฮะ นี่หมุดปรับซ้ายขวา เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ส่วนตัวนี้เป็นบนล่าง เนี่ย ยกตัวนี้สูงต่ำบนล่างซ้ายขวาหูหิ้วปรับได้อีก หูหิ้วปรับได้อีกนะครับ อย่างอื่นก็มีเหมือนกันหมดจ้า ต่างกันที่น้ำหนักความยาวเท่ากัน ประกับเหมือนกันต่อไปเป็นวิธีการใส่แบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ เอาแม็กออกก่อน แบตเตอรี่ตัวปืน จะใส่ตรงประกับหน้าของเจ้าปืนทั้ง2ตัวนี้นะครับ วิธีการเล่นก็ กด delta link ตรงนี้นะครับ กดตัวนี้ กดดึงถอยหลังมาเห็นไหมมันจะอ้าออก ก็ง้างออก นี่ครับ นี่คือ แบตเตอรี่ช่องใส่แบตเตอรี่ของปืนบอดี้โลหะ เรามาดูบอดี้ ABS พลาสติกกันบ้าง กดดึง เห็นไหมครับ เจ้า2ตัวนี้ สังเกตดีๆ เจ้าตัว บอดี้พลาสติกจะเป็นฟิวส์นะครับ จะเป็นฟิวส์แบบนี้ นี่ มีฟิวส์อยู่ ถ้าฟิวส์20 แอมป์ถ้าเกิดตัวนี้ขาดก็หาซื้อใส่ได้ตัว10 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับ ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ฟิวส์แล้วนะเดี๋ยวเอาตัวบนออกให้ดู มันจะเป็นเฟสครับ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆฟิวส์แต่ตัวนี้จะป้องกันหน้าสัมผัสละลายหรือ ป้องกัน เขาเรียกว่ารอบมอเตอร์หมุนผิดปกติ หรือว่าป้องกันพวก ตัวหน้าสัมผัสที่มันทำให้ยิงแล้วดำครับ ก็คือเฟสเนี่ยโรงงานให้มา ถ้ามาติดกับบอดี้พลาสติกเนี่ยเพิ่มอีกประมาณ ถ้าเป็นของที่ผมเนี่ยใช้ยี่ห้อเจด้าหรือบานาน่าเนี่ยก็ตัวละ500รวมค่ามือช่างนะครับ ถ้าซื้อไปติดเองก็ตัวละ450อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้บอดี้โลหะจะให้เฟสมาบอดี้พลาสติกจะไม่มีเฟสนะวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับ เสียบตัวนี้เข้ามาในร่อง ดึงถอยหลังนิดนึง นะครับ อันนี้ ใส่กลับมันถอดได้ทั้งบนและล่างนะครับสำหรับประกับหน้า มาลองฟังเสียงแบตเตอรี่เดิมกันนะครับ นี่แบตเตอรี่เดิมนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ถ้าซื้อเพิ่ม เห็นไหมมันจะจี๊ดจ๊าดจัดขึ้น โอเค เวลาใส่สมมุติว่าเป็นแบตเตอรี่เดิมเนี่ยผมเอาตัวนี้ผมใส่แบตเตอรี่เดิมให้นะ มาครับ จึ๊บเข้าไป เอาสายวางตามร่องนี้นะครับ เอายันดันไปด้านข้าง ใส่ประกับหน้าเข้ามา กด delta link หลังนะมือกดทั้งคู่บีบอย่างนี้ นี่คือการใส่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่เดิมจากโรงงาน ส่วนตัวบอดี้พลาสติก เดี๋ยวผมใส่แบต LiPo ให้เลย คลิปนี้ละเอียดยิบผมเคยทำรีวิวเจ้าตัวนี้เมื่อ สัก 3-4 ปีที่แล้วครับที่มันเข้ามาแล้วตอนนั้นรู้สึกจะทำแค่ รีวิวบอดี้พลาสติกนะครับบอดี้โลหะเราไม่ได้ทำไว้ก็เอามาทำร่วมกันในคลิปนี้เลยเพราะว่าเป็นปืนรุ่นเดียวกันจ้ะแต่ต่างรหัสรุ่นท้ายด้านหลังด้านหน้านะครับ F กับ FB ตัวนี้เดี๋ยวนะขยับก่อน มันเป็นในเรื่องของการจัดสายนะครับจัดสายดีๆนะครับพวกนี้ ถ้าเราจัดสายดีมันจะไม่งับสาย โอเคประมาณนี้ ครับมา เรามาใส่ลูกกัน แม็กเหมือนกันนะครับแม็กสำรองมีขายตัวละ450 บาทเดี๋ยวเราใช้แค่แม็กเดียวเนาะในการ ทดสอบ ปืนเจ้าสองกระบอกนี้ เปิดจุกใช้ลูกกระดาษ Golden Ball แท้นะครับย้ำว่า Golden Ball แท้ 0.20 เทลงไปในรูนี้ นะ แบบนี้1แม็กบรรจุอยู่300 นัดนะครับ อันนี้เต็มละเต็มละล้นละ ปิดฝานะครับ เวลาเราเล่นเราปั่นตูดตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีลานให้ปั่นอยู่ ลูกจะขึ้นตรงนี้ เห็นไหมครับ บางคนบอก ไม่มี มือตรงนี้ปั่นแล้วมันเจ็บมือบางคนนะเขาก็เลยแถมเนี่ยมา เราก็มาเสียบเข้าตรงนี้ แล้วเราหมุน ปีผีเสื้อหมุนมิกกี้เมาส์ก็ได้ครับแล้วแต่จะเรียก ปีผีเสื้อหมุน แบบนี้อ่ะมาครับ เรามา ดูวิธีการยิงกันอ่ะวิธีการยิงก็อย่างนี้นะครับ โหมดในการปรับมี safe semi ทีละนัดนะฮะ แล้วก็ full auto save ก่อน ใส่แม็กเข้าไปเคาะเช็คนะปั่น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 มาดูความแรงครับปิดฝา ครับความแรงเดิมจากโรงงานโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับปืน บอดี้โลหะ เดี๋ยวดู full auto นะครับ rate ก็อยู่ประมาณ 13-14 บอล13 บอล นะครับ13 บอลถ้าเป็นตัว เมื่อกี้เราไปหมุน hop เยอะไปเดี๋ยวคลายก่อนคลายให้มันอยู่ในตำแหน่งปกติก่อนอ่ะขออีกทีนึง โอเคนะครับ372 auto rate 13 บอล มันก็ rate อยู่ประมาณนี้ครับไม่หนีนี้ความแรง300 rate 13บอล372ทุกครั้งที่เราปลดแม็ก จะมีลูกร่วงลงมาแบบนี้นะครับปกตินะ เรามาดู ลิเธียมโพลิเมอร์กัน ตัวนี้เป็น body พลาสติกนะครับแต่ใส่แบต LiPo แบตเดิมจากโรงงาน rate 12 13 บอลนะครับ เดี๋ยวดูแบต LiPo rate 16 บอลนะครับ body พลาสติก413 rate 16 บอลนะครับ406ถ้าเป็นแบตเดิมก็ rate 11 12 บอลถ้าเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ rate อยู่17 บอลค่อนข้าง work นะฮะถ้าเป็นแบต LiPo นะ และแบต LiPo หรือลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ย ไอตัวที่ผมแนะนำเมื่อกี้ครับเพื่อนๆครับมันคือแบต 15C 1100 ที่เป็นก้อนเล็ก มันมีก้อนที่ใหญ่กว่านี้ จากราคา650 บาท จะเป็นก้อนละ850 บาทอันนี้แจ้งความประสงค์ได้นะครับถ้าเกิดต้องการเป็นแบตก้อนใหญ่มันใส่ในซ็อกเก็ตช่องเก็บเนี่ยได้ ทั้ง body พลาสติกและ body โลหะเลยนะครับก็เพิ่มอีก200แต่ที่เราแนะนำเป็น 15C 1100 ก้อน650เนี่ยเพราะว่าราคามันเป็นแบต LiPo ที่ถูกที่สุดและเริ่มต้นของแบต LiPo แล้วก็ใส่ปืนได้ทุกรุ่นนะครับ ย้ำกันอีกทีนึงสำหรับบอดี้โลหะ 5,500 นะครับตัวปืนนะบอดี้พลาสติก 4,900 อุปกรณ์พร้อมเล่นจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเพิ่มเข้าไปอีก 1,500 แต่แค่จะเอาแค่ชุดพร้อมเล่นแล้วก็ลูกปืนแบตเตอรี่เดิมจากโรงงานก็บวกไปอีกแค่500จาก 5,500 บวกอีก500 4,900 บวกอีก500นะครับเพื่อนๆครับ2ตัวนี้เพื่อนๆสนใจตัวไหนนะเพื่อนๆแคปหน้าจอแล้วแจ้งเราได้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าน่าจะ ลงรายละเอียดให้เพื่อนๆค่อนข้างละเอียดยิบเลยนะครับแต่ในเรื่องของการบริการหลังการขายเช่นจะแต่งแรงแต่งทนแต่งแม่นยำท่อรีดยาง hop adapter มีหมดทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆที่ร้านนี้แต่งได้นะแต่งแรงอัดแรงได้กว่านี้นะครับ แล้วก็ อยากแต่ง speed ก็แต่งได้นะครับอยากใส่ dot ใส่อุปกรณ์เสริมที่นี่มีให้เลือกหมดในเว็บไซต์นะครับหรือว่าจะทักหาแอดมินให้แอดมินแนะนำก็ได้เพื่อนท่านใดที่อยากซื้อตัดผ่านบัตรเครดิตทั้งคู่เลยนะบอดี้โลหะบอดี้พลาสติกก็ แจ้งความประสงค์กับแอดมินได้เดี๋ยวแอดมินจะให้ไปกดผ่านลิงก์ของ Shopee นะครับใครอยากผ่อนชำระผ่าน Shopee ก็ทำสัญญาผ่าน Shopee แล้วมาผ่อนกับเราก็ได้นะครับก็คือจริงๆผ่อนกับ Shopee นะไม่ได้ผ่อนกับเรานะแต่เราทำให้กดผ่อนใน Shopee ได้นะครับ ง่ายสุดเลยครับเพื่อนๆครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR Code ปรากฏขึ้นนะครับก็จะมีทั้ง Facebook ทั้ง Line นะครับทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับหรือจะมาหน้าร้านก็ได้นะครับทักมาเดี๋ยวส่งพิกัด GPS ให้นะครับ ID Line @m4bbgunshop Facebook ชื่อเพจห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางวันนี้ช่างยนต์ขอจบคลิปวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาปืนพระเอก M4A1 ไปใช้สักกระบอกหนึ่ง รหัสบอดี้พลาสติก F6604 รหัสบอดี้โลหะ FB นะ FB6604 โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ